สวัสดีครับ เดี๋ยวมาต่อกันเกี่ยวกับเรื่องวงกลมนะครับ ในทฤษฎีบทที่ 3 ที่ว่า ในวงกลมเดียวกันมุมในส่วนโค้ง ที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันจะมีขนาดเท่ากันนะครับ คุณครูได้ลองทำโจทย์ที่แบบไม่ได้ยากมาก แล้วก็ฝึกมองในการใช้ทฤษฎีไปแล้วนะครับ ในคลิปก่อนหน้า ใครยังไม่ได้ดูนะครับ หรือ ลืมไปแล้วนะครับ เด็กๆไปทบทวนก่อนได้นะ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็มา ลุยโจทย์กันต่อเลยในข้อ G นะครับ ใครทำได้ลองทำไปก่อนเลยนะครับ มาลองดูกันนะครับ ข้อ G ข้อ G นะครับให้หามุม x แล้วก็มุม y ทีนี้ครับเราต้องค่อยๆดูแบบเปลี่ยนมุมมอง มีแบบหลายมุมมองนะครับ ดูนะ ทีนี้คุณครูขอดูก่อนว่ามุม 28 นะครับ เป็นมุมในส่วนโค้ง มุม x ก็เป็นมุมในส่วนโค้ง y ก็เป็นมุมในส่วนโค้ง 60 ก็เป็นมุมในส่วนโค้ง ทีนี้ครับให้มองภาพแบบนี้ครับ ดูนะ มุมที่มีขนาด 28 องศาเนี่ยครับ ดูส่วนโค้งที่รองรับครับ ตรงนี้ ใช่ไหม ใช่ไหมครับ ส่วนโค้งที่รองรับตรงนี้นะขอระบายสีชมพูนะครับ มุมนี้ถูกไหม มุม 28 มีมุมสีชมพูมีส่วนโค้งสีชมพูตัวนี้ครับ เป็นส่วนโค้งที่รองรับ มุม x ตรงนี้ก็เป็นมุมที่ทำไมครับ ส่วนโค้งทำไมรองรับเหมือนกันใช่ไหมส่วนโค้งเดียวกันใช่ไหมครับนั่นแสดงว่า x ตอบได้เลยครับ x เท่าไหร่ x ตอบ 28 ครับ 28 องศา โอเคนะ x ตอบ 28 องศา ถูกครับ เพราะว่าเป็นมุม ในส่วนโค้งที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน เห็นนะ2ชิ้นนี้ โอเคไหมครับอ่ะทีนี้ลองเปลี่ยนมุมมอง ลองมองมุม 60 องศาสิ มุม 60 องศา ส่วนโค้งที่รองรับคือส่วนโค้งตรงนี้ ถูกครับอ่ะครูขอใช้สีระบายเนาะ ใช้เป็นสีอะไรดี อ่ะสีเขียวแล้วกัน แบบนี้ โอเคนะครับ ดูนะมุม 60 องศา เป็นมุมที่ส่วนโค้งสีเขียวตรงนี้ เป็นส่วนโค้งที่รองรับถูกไหมครับงั้น มาดูมุม y อ่ะพอดีเลยไหมมุม y ก็มีส่วนโค้งสีเขียวเป็นส่วนโค้งที่รองรับพอดีงั้นแสดงว่ามุม 60 องศาตรงนี้กับมุม y ตรงนี้มีทำไมครับส่วนโค้ง ที่รองรับส่วนโค้งเดียวกันจะมีขนาดทำไมกัน เท่ากันเพราะนั้นตอบเลยครับว่า y ตอบเท่าไหร่ครับ 60 องศา โอเคนะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องมองให้ออกครับรู้ทฤษฎีแล้วต้องมองให้ออกด้วย โอเคนะอ่ะทีนี้ครับมาดูข้อ h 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 บางคนบอกโอ้ครูสบายมากเลยรู้เลย A ก็เป็นมุมในส่วนโค้ง B ก็เป็นมุมในส่วนโค้งรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน A กับ B เท่ากันอ่ะแล้วจะหา A กับ B ยังไง เห็นไหมครับบางคนมองออกเนาะบางคนมองออกนะครับคือว่า มุม A นะครับมีส่วนโค้งตรงเนี้ยเป็นส่วนโค้งที่รองรับมุม A มีส่วนโค้งสีชมพูเนี่ยเป็นส่วนโค้งที่รองรับ โอเคนะ มุม B ก็มีมุมส่วนมีส่วนโค้งตรงนี้ครับสีชมพูเนี่ยเป็นส่วนโค้งที่รองรับถูกไหม แล้วหายังไงล่ะ เด็กๆครับจำได้ไหมทฤษฎีก่อนหน้าครับทฤษฎีก่อนหน้า มุม110องศานะครับเรียกว่ามุมอะไร มุมที่จุดศูนย์กลางถูกไหมมุมที่จุดศูนย์กลางแล้วมุมตรงนี้ครับ เป็นมุมอะไร เป็นมุมอะไรมุมในส่วนโค้งความสัมพันธ์หรือทฤษฎีอะไรนะที่บอกเกี่ยวกับมุมที่จุดศูนย์กลางและมุมในส่วนโค้งอะไรเอ่ย บอกว่า มุมที่จุดศูนย์กลางจะเป็นกี่เท่า2เท่าของมุมในส่วนโค้ง ของมุมในส่วนโค้งงั้นแสดงว่าอะไรครับแล้วมุมในส่วนโค้งตรงนี้มันรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันด้วยใช่ไหม แสดงว่า A กับ B เนี่ยเท่ากัน A กับ B เนี่ยเท่ากัน แล้วมันเท่าไหร่ครับมันเท่าไหร่ A กับ B เท่ากันมันเท่าไหร่ เท่าไหร่ก็คือใช้สูตรหรือสมบัติหรือทฤษฎีที่บอกว่ามุมที่จุดศูนย์กลางมีขนาดเป็น2เท่าของมุมในส่วนโค้งแสดงว่าตรงนี้ครับเป็น2เท่าอยากรู้ว่ามุมเล็กว่ามุม A กับ B เท่าไหร่ทำไมครับหารแหละ หาร2 110หาร2ได้เท่าไหร่ครับ2 50 2 50ได้55แสดงว่า A ก็ตอบ55องศา B ก็ตอบ55องศาโอเคนะเด็กๆนะครับเวลาเรียนอย่าทิ้งหรืออย่าลืมทฤษฎีหรือเนื้อหาก่อนหน้าเด็ดขาดนะคณิตศาสตร์เราต้องนำมาประยุกต์ใช้แล้วก็ใช้ร่วมกันในการแก้ปัญหา1ปัญหา โอเคนะ ต่อนะครับข้อ I เด็กๆลองทำข้อ I เองข้อ I จะคล้ายๆกับข้อ H เลย คล้ายๆกันเลย ลองดูนะ ทำแล้วใช่ไหมทำแล้วมา ดูเฉลยนะครับดูที่ว่าได้เหมือนครูไหม ดูครับ เด็กๆเห็นแล้วล่ะเด็กๆคล่องแล้วล่ะครูเชื่อนะครับว่าเนี่ยมุม47องศา ตรงนี้กับมุม A ตรงนี้ มีส่วนโค้ง ที่ครูยึกๆเนี่ย เป็นส่วนโค้งที่รองรับส่วนโค้งเดียวกันใช่ไหม แสดงว่าเนี่ยเป็นส่วนโค้งที่รองรับ อันเดียวกันนะนั่นแสดงว่ามุม47กับมุม A ทำไมกันครับเท่ากันสบายๆมุม47กับมุม A เท่ากันเพราะนั้นเด็กๆตอบได้เลยครับว่ามุม A เนี่ยเท่ากับ47องศา แล้วไงครับนักเรียนมุม B มุม B คือมุมที่โจทย์ถามหาถูกไหมมุม B คือมุมที่โจทย์ถามหา แล้วเผอิญมุม B เป็นมุมอะไรนะมุมที่ จุดศูนย์กลางมุมที่จุดศูนย์กลาง มุมที่จุดศูนย์กลางทำไมครับจะมีขนาดเป็น มุมที่จุดศูนย์กลางจะมีขนาดเป็น2เท่าของมุม ในส่วนโค้งแต่ต้องทำไมด้วยครูลืมพูดไปเลยต้องอยู่บนส่วนโค้งที่รองรับด้วยบนส่วนโค้งเดียวกัน โอเคไหมต้องรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน ถูกไหม เป็น2เท่าแต่ต้องรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนะเห็นไหมครับรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนะ มุมสีเขียวตรงนี้ กับมุม A ตรงนี้ รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน โอเคนะครับใครยังจำทฤษฎีบทนี้ไม่ได้เด็กๆไปทบทวนจากคลิปก่อนหน้าได้เลยนะ โอเคครับงั้นแสดงว่าเด็กๆจะหามุม B ได้แสดงว่ามุม B เป็นกี่เท่านะ2เท่าถูกไหม2เท่าของ มุมในส่วนโค้งคือ47องศา เพราะฉะนั้นมุม B ครับคูณเลขเลย7 2 14 4 4ทด1 4 2 8 9 94องศา โอเคนะ ไม่ยากนะครับแต่เด็กๆต้องไปทบทวนนะถ้าใครลืมทฤษฎีที่เกี่ยวกับ มุมที่จุดศูนย์กลางแล้วก็มุมบน ส่วนโค้งแล้วโอเคนะครับไปทบทวนนะเดี๋ยวครูทบทวนนิดหนึ่ง มาแล้วใช่ไหมทบทวนเนาะก็ที่บอกว่ามุมในวงกลมเดียวกันมุมที่จุดศูนย์กลางสีเขียวเห็นไหมครับมุมที่จุดศูนย์กลางจะมีขนาดเป็น2เท่าของมุมในส่วนโค้งมุมในส่วนโค้งคือพวกนี้สีฟ้า โอเค อันนี้คือทฤษฎีบทที่2นะครับเด็กๆสามารถย้อนดูคลิปก่อนหน้าของครูได้นะครับลองมาทบทวนดูเนาะ สำหรับวันนี้นะครับก็พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ